นั่นพี่น้อง ว้าว <laughs> ได้การอยู่ได้การอยู่ <laughs> คุกเข่าดักมองครับผมครับ นี่พี่น้องพรานไก่กำลังงมแหครับ อู้อู้ นอนเลยเย็นกี่โค้งหักอยู่ สวัสดีครับพี่น้องครับผม วันนี้ผมจะลองมาดักมองปลาซิวดูกับผมครับ พุดละเอียบละเอียบละเอียบเลยครับผม โอ้ย เหมาะแต่การดักปลาซิวมากครับผมครับดักแค่นี้พอครับผมนี่ฟึบฟึบนี่ พุดละเอียบละเอียบละเอียบเลยเอาละไม่รอช้าครับผมครับเดี๋ยวฝนจะมาซะก่อนเนาะ อุปกรณ์วันนี้ก็มีครับกระลอนสำหรับลอยตัวครับผมเผื่อน้ำลึกเนาะแล้วก็มองปลาซิวครับผม ทีประมาณเซนนึงครับ หรือว่าเซนครึ่งนี่แหละผมไม่แน่ใจด้วยพี่น้องแต่อย่างนี้แหละครับผมมองปลาซิวนี่ นะครับ ซื้อมาหลายบาทเลยครับเพราะว่ายิ่งทียิ่งแพงครับเป็นธรรมดาของพวกมองพวกตะข่ายเนาะ ยิ่งทียิ่งแพง เอามาสองข้อครับพี่น้อง มองปลาซิวครับเอาละลุยเลย น่าจะสุดพอดีนะ ยังไง เอาละแค่นี้พอ อันนี้ก็ของๆไว้ก็อย่าพ่อ นะครับ แล้วก็ดักอีกข้อนึงก็ดูกลับเลยครับก็กู้เลย มองปลาซิวไม่ต้องทิ้งนานครับทิ้งนานมันรุด ดักไปย่อนๆงี้แหละ นั่นไงติดแล้วพี่น้อง ติดแล้ว จะดึงเลยดึงเลยพี่น้อง ดึงเลยดึงเลยนี่แหละ นั่นดึงเลยดึงเลย นี่คือติดแล้วครับ เดี๋ยวยกดูจักหน่อยก่อน แต่ต้องยกเบาๆนั่นพี่น้องติดละนั่นติดละ ยกแรงรุดครับผม นี่ติดละติดละนะครับ ปลาซิวมันเป็นนี่แหละครับ ดักเสร็จก็ติดเลยนี่ อุ้ยเผื่อจะได้ไป ปิ้งจักห่อใบตองครับผม นี่เห็นไหมพี่น้องนั่นนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมากู้ครับผม มองปลาซิวนี่คือเราจะกู้เลยครับกู้มองเลยไม่ใช่ว่าปลดเหมือนพวกปลาขาวนะไม่ใช่ว่าปลดทีละตัวเหมือนปลาขาวเนาะ เออเออนั่นหลุดแล้วเห็นพี่น้องมันเข้าได้แต่หัว เอาเอาไม่กวนมันปล่อยมันก่อน เอาอีกคอหนึ่งลงครับ ลงตรงนู้น พุดละแมบละแมบคือกัน แค่พอกินครับผม ทีนี้ก็ลงมองจัก สี่ทีเออจักสองสามที พอแล้วครับแล้วก็กลับเลย เอาแค่นี้แหละครับผม แล้วก็เดี๋ยว ขึ้นฝั่งดูแป๊บเดียวเออรอแป๊บนึงเราค่อยกู้เลย มานั่งดูดินระดึกระดึกระดึกเลยพี่น้อง คอนุ่นแต่คอนุ่นไม่เท่าไรฮะ คอนุ่นไม่เท่าไร แต่คอนุ่นระดึกระดึกระดึกเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูผลงานกันครับทิ้งไว้แป๊บนึงสักห้านาทีก่อน ได้การได้การ ที่พอได้กินอยู่ เอาพี่น้องห้านาทีผ่านไป กู้โหลด <laughs> นั่นพี่น้อง ว้าว <laughs> วู้วู้วู้ วู้วู้แต่อย่ายกสูงครับผมคอยไปดูกันบนโคกเนาะยกสูงมันชอบหลุดครับ วู้วู้วู้ ว้าว ได้การอยู่ได้การอยู่ อย่าเพิ่งยกครับผมครับยกแล้วมันหลุด โอ้โหแต่ถูกเรื่อยๆเลยครับผม ได้การพี่น้อง ปลาซิวมันผมเรียกปลาซิวอ้าว ตัวงามๆเลยนี่ โอ้ย ได้การอยู่ได้การอยู่ เดี๋ยวไปสลัดกันข้างบนครับผม ตลอดคอชุยเลยพี่น้อง โอ้ ได้กินอยู่ได้กินอยู่ เดี๋ยวไปห่อใบตองหรือไม่ก็ทอดครับชุบแป้งทอดเด้อ ห่อใบตองปิ้ง หรือไม่ก็ชุบแป้งทอดครับผมอร่อย อย่าบอกใครเลยครับผม อ่าเดี๋ยวคอยดูแป๊บนึง ลงจาก สามสี่บาทก็ โอเคแล้วนั่นค่อยๆยกครับผมมันจะหลุด มันจะหลุดเดี๋ยวมันจะหลุดนั่นพี่น้อง อู้ถูกตลอด ข้างล่างก็ถูกครับผม ตลอดคอชุยเลยนั่น โอ้ไปสลัดข้างบนครับ นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวสลัดกันเลยครับผม วิธีการเด้อพี่น้องวิธีการเด้อ นี่เลย ตึ๊บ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 เดี๋ยวมันก็กระเด็นตกลง ที่จริงต้องเอาถุงปุ๋ยใหญ่ๆกว่านี้อีกหน่อยครับ อือหือ มันกระเด็นออกมาเลยครับ ตัวไหนมันกระเด็นข่อยปลดเอา ที่จริงสลัดแรงๆกว่านี้ก็ได้ครับ นั่นพี่น้อง สลัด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  <laughs> แรงๆเลยเอ้าอู้กระเด็นตกหวยไปขึ้นเลยตัวนึง <laughs> เอาตัวไหนไม่รุดก็เดี๋ยวค่อยปลดนะครับนี่ส่วนตัวไหนรุดมาก็นี่เลยพี่น้องเอ๋ยอืออืมแล้วก็ค่อยเก็บเอาครับแล้วค่อยไปล้างน้ำอีกทีนึงเอาละก็จะเก็บให้หมดครับผมแล้วก็ลงอีกทีนึงเนาะหมดแล้วครับผมนี่ครับรอบแรกครับผมครับพอได้มกอยู่เนาะนี่เหลืออีกคอหนึ่งครับผมเดี๋ยวกู้ครับคอนี่บ่คือครับได้สี่ห้าตัวหนึ่งไหมรอบหน้าไม่เอาลงครับผมลงคอเดียวพอครับผมแล้วก็ยายมองครับผมครับตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะฝนตกครับพี่น้องงานเขาแล้ว
จะมาหวานนั้นลึกเด้นี่
โอ้พี่น้องมาเจอเซียนป่า <laughs> กลับมาตะวันเหวเหรอโอ้
โอ้ยังมาหวานนั้นลึก
บอกแล้วว่าช่วงนี้เขาลงหวยลงคลองครับกลับแล้วนี่
ยัง
เอาพึ่งมาเหรอ
ยังไม่ได้อีกตัวเลย
เอาเหรอ
เออ
<laughs>
ไม่ได้พอเอาไปต้มเลย
เออเอาเอาเอาลองหาดูผมก็ฝนบ่มีฟ้าก็พอสู้อยู่มั้งไปดักต่ออีกทีนึงยังบ่พอกินเลยไหม
ไปเอาพอพาไป
ไปไปพอดีบ้านไกลก็ไปเห็นแรงไวครับไปไปสู้ต่อสู้ต่อ
พาเตียแล้วไป ไป
โอ้ยานพาหนะ <laughs> ที่เดียว <laughs> ใบสั้นมอเตอร์ว่ะแต่พานไก่บอกว่าตอนกลางวันมาเห็นปลาซิวไว้ตรงนี้หลายครับที่โทรไปบอกผมแหละแต่ผมออกมาสักค่ำเลยโอ้พี่น้องดินดินเชิงแข็งอยู่แต่ได้คุกเข่าเอา <laughs> คุกเข่าดักมองกับผมครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้สักนานคันแล้วครับอันนี้เดี๋ยวจะไปหาดูพานไก่หวานแหครับพานไก่เดินไปนู่นเริ่มดิ้นแล้วพี่น้องเริ่มดิ้นแล้วอู้เอาแล้วคืออยู่คืออยู่ชานี่คืออยู่นี่พี่น้องพานไก่กำลังงมแหครับ
ถูกแล้วเด้
เออเดี๋ยวลงช่วยงมเดี๋ยวลงช่วยงม
ปลานิ่น
ว้าววันนี้ด้วย
ต้องใส่ฝังขวด
พี่น้องเดี๋ยวลงช่วยงมครับผมพานไก่ว่าปลานิ้นมาเหรอ
ก็ว่าออกไหมครับวัดติน
ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่
อู้ปูปูปูนี่ใจนึงก็อยากไปหาปูมาลาบพี่น้องเอ้ยนี่นี่เอาปูไหมพัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตอนหาค่อยเอาเนาะตอนนี้ยังก่อนเอาปลาก่อน คุกเข่าใช่ไหมเนี่ย
บัวนอน
นอนเลย ปิงปิงเปียบเลยวะ
ใช่แล้วนี่ไง
<laughs> ดินก็ไม่เลี้ยวเท่าไรดอกคลองนี่คือกันอยู่
ไม่ค่อยอะไร
อุ้ยอู้ นอนเลยเล่นกี่โคนขักอยู่
กลับมาทางนี้
แบบนี้จะ น้ำตื้นๆแบบนี้เราไม่สามารถเดินได้ครับมันแหขาดหมด ต้องนอนครับ เอาละเป็นจับปลานิลให้ดูได้พี่น้องเด้อ
ลิดกันหลายเลยพี่
นี่
โอ้ ใช่ไหมนี่
แต่ยัง อะไร
ปองมันคักเตะตรงนี้
เอาเลย โอ้ยมีป่องนี่
ฮะ นี่ปองดิ
ไม่นะ
อ้าว แม่ ปองตุ้งบอลถูกอีก
เนี่ยตรงวันมันดิ้นเนี่ย โอ้โหเหี้ยอยู่
เอาเลย <laughs> กันนี่ลองมาดูมือนี่
อืมใหญ่ไหมล่ะป่อง
วาย
หลวมหัวเออไม่รุ่นโลออกได้เว้ย
ประมาณตรงนี้ดิกุบกับกุบกับ
นี่
คุม ขนาดคุมกุบกับกุบกับมาเนี่ย
อืมเงียบจอยหายจอย
เออ ยังกวงอ่ะเนาะ
อืมเหียตังกวางอะนี่ มีป่องป่องเดียวมันยังมาโดนเนาะเนาะ สิบนาทีแล้วครับพี่น้องมากู้มองกัน ติดขาวกลุ้ยครับผม ขาวกลุ้อีกแล้ว พี่น้อง คือติดแต่ตรงนี้นี่ทั้งหุ่นจะเป็นไง มันวิ่งเป็นฝูงๆครับ เนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวกูมอง ไปปลดกัน สลัดไม่ออกเลยพี่น้องเอ้ย เอาละเดี๋ยวปลดกับทางนั้นเสียเวลาหน่อยละ กว่าจะปลดเสร็จครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลากระเมาหลายตัว นี่ครับผลงานเนาะก็จะพอแค่นี้แหละครับผมค่ำแล้ว วันนี้ถือว่ามาเซิร์ฟๆกับผมครับ มาหาปลาไปมกเนาะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาอีก วันหลังหาไปทอดกับผมต้องเอาหลายๆกว่านี้ครับ แต่วันนี้ออกมาตอนค่ำเนาะเอาแค่นี้แหละ พอมกกับผม ห่อใบตองมกกับ แม่ยายชอบกับยายปอก เอาละก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วครับผมครับ พานไก่ก็กลับมาแล้วครับว่าจะไปหาเลยกลับมาก่อนค่ำแล้วเนาะกลับบ้านก่อนดีกว่า วันหลังค่อยมาดูใหม่วันนี้มาเซิร์ฟ
น้ำแรงน่าแล้วนี่
ๆอืมสมองปลิวกันเลยเหรอ หรือไม่ก็ปลาซิวมันต้องแดดร้อนๆนะนี่
นี่รักษาไข่อย่างดี
<laughs> ปลาหมอ
เอ๊ะ
สามตัว เอาละ ไปสะสมไว้กับบ้าน
พอได้ พอได้กิน
<laughs> ผมก็จะกลับบ้านไปทำห่อหมกปลาซิวเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะห่อใบตองปิ้งนะครับผมก็ นะวันหลังค่อยมาอีกเนาะวันนี้มาเซิร์ฟๆดูก่อนนะครับ ไปกลับบ้านครับผม
ครับ
มื้อค่ำวันนี้สุดยอดครับผมมีกบทอดกระเทียมครับมีปิ้งปลาซิวครับผมแล้วก็มีน้ำพริกกบครับผมครับ สุดยอดเลยครับ กบทอดกระเทียมครับที่ไปหามาเมื่อคืนครับผม ตัดเอาแต่ขามาทอดครับผมครับ อันนี้ปลาซิว มกครับผม ที่ไปดักมาวันนี้ อันนี้น้ำพริกกบครับผมครับส่วนที่เหลือก็มาซับทำน้ำพริกครับผม โอ้ เสบเสบครับพี่น้องเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวพันผลจะพาไปหาอยู่หากินแนวไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับฤดูฝนครับ มีอะไรกินเยอะเลยครับผมครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ